เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel ครับหลังจากที่เราทำการเปิดซองการ์ดอย่างมหาศาลนะครับของ patch ใหม่ครับ The Great Dark Beyond นะฮะ เราก็ได้ค้นพบการ์ด minion นะครับที่เป็น minion เป็นกลางนะ ที่มีความสามารถที่น่าสนใจนะครับหนึ่งใบ เป็นวิญญาณธาตุด้วยนะเราจะใช้เล่น combo ต่อจาก วิญญาณธาตุของ patch ก่อนได้ครับตัวจุดไฟอ่ะ นะ มันทำ combo กันได้นะครับพอที่จะ ได้เล่นอยู่ เอาละ แป๊บหนึ่งนะขออนุญาต <laughs> เลือก patch กันนี่มาแล้ว นี่ครับตัวนี้เลยครับเป็นวิญญาณธาตุครับจอมทุบบูมสโตนนะตัวนี้จะมีความสามารถในการสลับการ์ดครับดาวเคราะห์น้อย3ใบนะครับเข้าไปใน deck ของเรานะครับซึ่ง แต่ละใบที่สับเข้าไปครับจะสร้างความเสียหาย2แต้มเมื่อจั่วได้นะครับ วิธี การเล่นของเขาคือการทำ slow ball ครับจั่วการ์ดเพื่อที่จะ ให้ได้ เนี่ยให้ได้ดาวเคราะห์น้อยนะครับขึ้นมาเพื่อทำความเสียหายให้ศัตรูแบบรัวนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นของ patch ก่อนนะครับแผ่นจาก patch เนี้ยมันจะมี legend อยู่ครับหลายใบที่ช่วยในการ ทำ slow ball ได้นะรู้สึกว่าจะเป็น วิญญาณธาตุอ่ะนี่ มันจะมีตัวนี้ครับเนี่ยเมื่อจบ turn แล้วก็จะอัปเกรดลาวาปะทุนะครับซึ่ง ลาวาปะทุ1ใบเนี่ยก็มีสร้างความเสียหาย1แต้มนะครับรับประกันในการเล่นนะครับว่าเราจะได้ลาวาปะทุ1ใบที่ขึ้นมือมาเนี่ยสร้างความเสียหาย2แต้มอย่างแน่นอนครับซึ่งอีกแล้วครับซึ่ง ถ้าเราไม่มีครับเหมือนผมนะครับผมไม่มีนะครับน่าเสียใจมาก ไม่มีเล่นนะครับก็ไว้ก่อนนะช่างมัน <laughs> ไม่มีไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปเอาของ patch นี้มาเล่นนะครับนี่ แบบนี้ เราก็เล่นตัวนี้ได้ครับซึ่งคาร์ดที่มีของเขาก็คือชาแมนครับ ชาแมนอ่ะนี่ชาแมนจะมีใบนี้ครับนี่ สลับดาวเคราะห์น้อยเหมือนกันนะครับเข้าไปใน deck นะสร้างความเสียหายนะครับ2แต้มให้ศัตรูครับแถมคำรามสู้ศึกครับ สร้างความเสียหาย3แต้มให้ minion ศัตรู1ตัวก่อนนะครับก่อนจะสลับการ์ดเข้าไปใน deck นะ เรามีอะไรอีกไหมมีนี่ครับคำรามสู้ศึกสลับดาวเคราะห์น้อยนะครับที่สร้างความเสียหาย เพิ่มขึ้น1เกใน1แต้มในเกมนี้ครับสำแดงเวท เดี๋ยวดาวเคราะห์น้อยของคุณสร้างความเสียหายเพิ่มด้วยโอ้การ์ดเป็นนี้ดีมากเลย เบฮิมอสดวงดาวเบฮิมอสดาวตกตัวนี้ดีมากๆเลยครับคือทำให้การ์ดดาวเคราะห์น้อยที่เราสับไปใน deck ครับมันสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนั่นเองแล้วก็สำแดงเวทนะครับถ้าเกิดเราเล่นเวทมนต์นะใน turn ที่การ์ดใบนี้ลงมาในสนามก็จะได้ รับดาวเคราะห์น้อยอีก3ใบเข้าไปใน deck ด้วยนะสุดยอดไปเลยนะครับมันช่าง ยอดเยี่ยมกระเทียมดองอะไรเช่นนี้ แต่ว่าของเขานี่ ต้องใช้400ดัตในการ craft อ่ะ คือของแพง มีอันธาตุอะไรเนี่ยลดค่าไล่ของ มินเนี่ยนคำรามสู้ศึกของคุณลง ไอ้เหี้ยมินเนี่ยนคำรามสู้ศึก ของคุณมีค่าไล่เป็น1แต่พวกมันจะตายทันทีหลังจากที่ คุณเล่นเปล่า อันนี้ดีเปล่าวะเนี่ย เราลงมาแล้วก็มินเนี่ยนก็โดนระเบิดทิ้งว่ะ เฮ้ย อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดราไนท์น่าสนใจมากนี่มีดราไนท์ด้วยนะใน patch ใน ชาแมนนะของ patch The Great Dark Beyond นะ มันช่างเรียกยากเหลือเกินเอาเป็นว่าเรียก patch ตะลุยอวกาศเหมือนเดิมที่เราตั้งไว้ดีแล้วนะ มีดราไนท์นะครับนี่คือดราไนท์ปัจจุบันที่คุณเล่นนะมีค่าไล่ลดลง2แต่ติดโอเวอร์โหดนะ อันนี้ไว้เล่นตัวที่มันตัวใหญ่ๆก็แล้วกันเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ได้เนี่ยไปติดโอเวอร์โหด2เนี่ย ได้เลย นะอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมดาไนท์ คำรามรู้สึกค้นพบการ์ดเวทมนต์1ใบจาก deck คุณค่าไล่ลดลง5เอาไว้ combo กับใบนี้ครับนี่ค่าไล่ลดลง5จะเหลือแค่1ได้ไล่เล่นรัวๆ หรือจะใช้ใบนี้ก็ได้ค้นพบมินเนี่ยนค่าไล่8 2ใบ เรียกแบบมียั่วยุแล้วก็หลบหลีกนะโอ้นี่ดีอันนี้ถือว่าเป็นการ์ดที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ใบนี้จั่วเราก็จะได้การ์ดค่าไล่4มาเล่นนะ ใช่การ์ดค่าไล่4ลดลงไป5ถือว่าเยอะมาก ผมว่าการ์ดใบนี้นะครับมันยังสามารถใช้กับ patch อื่นได้ด้วยนะนอกจากที่จะเป็น patch นี้นะอาจจะไปเล่นกับ patch ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าชาแมนครับเขามีเวทมนต์ที่ เวทมนต์จำพวกโอโหดแต่ที่โกงอยู่แล้วนะหรือว่าเวทมนต์ที่ค่าไล่เยอะๆนี่ก็โกงนะซึ่งถ้าเกิดเรามาลดค่าไล่มันลงไป5อย่างนี้นะมันจะยิ่งโกงเข้าไปใหญ่นะครับถือว่าดีนะแต่ตัวของเขานี่เขาค่าไล่7ไปแล้วนะว้าว เอาเราไปดู deck กันที่ผมจัดไว้กันดีกว่านะครับ Deck ของผมมันจะเป็นดาวเคราะห์น้อยนะตัวกรองใหม่ที ไปดูคอลเลคชันใหม่ <coughs> โอ้ยคันจมูก <coughs> มาแล้วตัวนี้นะครับนี่คือ deck ที่จัดไว้อาจจะต้อง หยิบการ์ดออกไปบางใบนะพอดีว่าใส่ไว้เยอะเลยนะไอวิญญาณธาตุเนี่ยใส่ไว้เยอะเลยแล้วใส่ค่าไล่สูงๆไว้เยอะซะด้วยนะ ขอเซียหมัดออกก็แล้วกัน เขาไม่ได้มีผลกับเกมขนาดนั้นนะ <laughs> เซียหมัดไม่ค่อยมีผลกับเกม ขอไปเพิ่มมินเนี่ยนอีกตัวหนึ่งเข้ามาในนะ ใน deck รู้สึกว่าผมเล่นแบบอิสระนะสามารถที่จะจัดการ์ดพวกนี้เข้าไปใน deck ได้ มาแล้วนี่ ไทฮันเตอร์เนปจูนลอตัวนี้โกงนะครับ เป็นวิญญาณธาตุที่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับโกงใช้ได้เลยความสามารถดี เรามีภูเขาเดินได้เลยครับอันนี้เป็นการ signature ที่ผมได้มานะแบบ ยอดเยี่ยมการ์ดสวย ต้องเอามาเล่นนะครับดีนะครับตัวนี้ดี เรามีวิญญาณธาตุตัวใหญ่เยอะนะครับอันนี้มีจุดจู่โจมด้วยว่ะ หิน จู่โจมเราอาจจะเอาบางใบออกนะเพราะว่าบางทีแล้วค่าไล่มันสูงเกินไปเล่นมือแล้วมันต่อเนื่องไม่ได้นะ ขอเอาตัวนี้ออกก็แล้วกันที่จริงแล้วมันก็ดีนะครับตัวนี้ดีแต่ว่า ความสามารถบ่ได้มันค่าไล่มันสูงเกิน เราสามารถที่จะยัดอามังกัสลงเข้าไปใน deck ได้นะครับ จะสงสัยใช่ไหมอามังกัสคืออะไร อามังกัสก็คือ minion แบบนี้ครับนี่ มันเป็น minion ที่รวมทุกอย่างถือว่านับเป็นทุกอย่างเป็นวิญญาณธาตุเป็นสัตว์เป็นมังกร murloc เป็นเครื่องจักรนะเป็นปีศาจ เป็นดาไนท์เป็นทุกอย่างนะครับตัวนี้ ถือว่าดีนะครับ เราต้องเอาแบบที่มีคุณภาพเข้าไปด้วยนะครับเอา patch เดิมนะ ผมว่ามีตัวที่มีคุณภาพอยู่ อย่างเช่นนี่อามังกัสทะเลลึกตัวนี้ ใช้ค้นพบ minion ประเภทเดียวกัน1ใบที่อยู่ในสนามนะ เราจะได้วิญญาณธาตุมาเล่นนะครับอันนี้ดี ทีนี้ deck ของเราจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเราจัดวิญญาณธาตุมาเยอะเนี่ยไว้เล่นกับตัวจุดไฟนะตัวจุดคบเพลิงนะ ไว้เล่นกับพวกไอ้ดาวเคราะห์อะไรเงี้ย มันก็จะมีปัญหาตามมาก็คือเราไม่มีการ์ดฮิวนะครับเราจะมีอีกทีนึงคือนี่ไปเล่นใบนี้เลยนะจู่โจมสู่ชีวิตแล้วก็มหาวายุพิโรธซึ่ง สร้างความเสียหายได้ต่อเนื่องคือจะได้ฮิวมา16แต้มอ่ะแต่ว่าค่าไล่ต้องถึงประมาณ9เราก็ต้อง มีข้อแม้ว่าต้องมีศัตรูให้ตีด้วย ทำให้เราจะต้องหา minion ที่เป็นสูบชีวิตตัวอื่นมาเล่นนะครับ อันนี้มีอันธาตุเรียก ปิเรนย่าลุงกัดก็เป็นสัตว์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆมันมี minion ที่เป็นวิญญาณธาตุที่สู่ชีวิตของชาแมนอยู่นะแต่ว่า อาจจะต้องยอมเจ็บตัวนะแล้วก็ไป เล่นดีช่วงท้ายเกมก็ได้ เราจะมาลองเกมหนึ่งนะครับ จริงๆเราไม่ได้มาไอ้นี่ลอง deck นะ <laughs> เราแค่จะมาให้ดูความสามารถ minion ที่เห็นนะว่ามัน minion ตัวนี้มันมีสลับการ์ดเข้าไปใน deck เว้ยมันแบบเติมการ์ดเนี่ย ความเสียหายแบบสุ่มนะ <laughs> เหมือนจะดีความเสียหายแบบสุ่มว่ะ จริงๆเราสามารถจัดมังกร1ใบได้นะครับจะมี legend มังกรใบหนึ่งที่ใช้จั่วการ์ดเวทมนต์ขึ้นมือ5ใบนะซึ่งมีโอกาสที่เราจะได้จั่วเวทมนต์ที่เป็นดาวเคราะห์น้อยครับขึ้นจั่วขึ้นมือมาเรื่อยๆนะเพราะว่ามันขึ้นมือมาแล้วมันไล่ครับมันไม่ได้นับว่าขึ้นมือนะมันก็จะจั่วไปเรื่อยๆนะครับเวทมนต์ ศัตรูจะได้รับความเสียหายต่อเนื่องนะครับ แต่เราก็ไม่ได้จัดเข้ามาไงลืมเนี่ยเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เนี่ยจะพูดเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเก็บตัวจุดคบเพลิงไว้ก่อนมาแล้ว นี่เก็บนี้ได้ครับเดี๋ยวเราใช้ตัวค้นพบไอ้นี่ถ้าเกิด turn ที่แล้วเล่นวิญญาณธาตุเราก็จะ ค้นพบได้อีกหนึ่งใบนะเดี๋ยวเราจะทำการ combo นะครับ turn ที่1 turn ที่2เราจะเล่นเป็นนี่ครับวิญญาณธาตุไฟผ่านนะ ปั๊บ แล้วเรามีตัวนี้มาไว้นับ turn นะครับ นี่นะอันนี้คือเอามาไว้นับ turn ล้วนๆเลยครับหลังจากที่เราเล่นไปปุ๊บ มันก็จะลดลง1 mana นะถ้าเกิดมันเป็น1เมื่อไหร่ก็เราก็ประมาณ7 turn ที่เราเล่นวิญญาณธาตุไปก็ประมาณนี้ โอเคเล่นได้ครับมีค่าไล่2นะก็เล่นค่าไล่2ก่อน โอ้ตีไปเลย วิญญาณธาตุใบสับปะที่คุณเล่นค่าไล่ลดลง1ได้ เรายังไม่เล่นใบนี้ครับไว้เล่นตัวใหญ่ๆช่วงท้ายเกมดีกว่า เราก็จัดไปเลย3แต้ม เจ็บนิดหน่อย เราเจอ deck อะไรก็ไม่รู้เนี่ยของ Warlock เอ้ย <laughs> Warrior ดิ โอ้ minion ขนาดใหญ่พิเศษว่ะ deck ของเขานี่เป็น deck ของ patch ก่อนหน้านู้นไกลลิบเลย เอานี้ต่อ ป้าก็ให้ เรายอมเทศตัวหนึ่งอะ แล้วก็ไว้เล่นเทิร์นถัดไป <laughs> เฮ้ย เราก็จะลงมินเนี่ยนตัวใหญ่ไปให้สยองเล่นนะฮะ ป้าก็ให้ เผื่อนี่ด้วยยั่วยุอีกทีนึง เราจะกักกักวิญญาณธาตุในมือไว้บ้างนะครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมันหมดมือขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันขาดตอนนะตัวจุดคบเพลิงจะ ไอวิญญาณธาตุตัวจุดคบเพลิงจะไม่ได้ damage ที่ต้องการนะครับ แล้วก็นี่แหละครับเราไว้ดูด้วยว่าเขาจะเล่นอะไรมานะ ว้าว น่าเสียดายจังเลยแต่ไม่เป็นไร อันนี้ก่อน ถ้าจบ turn เรียกร่างเรียกก๊อปปี้55ของ minion ใน deck หรือถ้าเกิดว่า turn ที่แล้วคุณเล่นยาธาตุก็จั่วการ์ดใบหนึ่ง เอานี่ดีกว่า จั่วฮะไว้จั่ว เรา trade ทิ้งครับ แล้วก็ได้ฮิวไหมลองกดดูสิ ไม่ได้ฮิวว่ะ ไม่เป็นไร สุ่มอยู่แล้วพวกนี้
สำหรับยอดนักแค่เล็ก
เดี๋ยวเราจะทำการ ลง minion ยั่วยุไปครับ เพื่อให้เขา trade เล่นนะ แล้วเราก็ตีหน้าไปนะครับตราบใดที่เรายังมี minion ยั่วยุอยู่ เราไม่ต้องกลัว minion เขานะครับ สบาย ฮิวไหมฮิวมาแล้วฮิว ฮิวแล้วโดน slow ball แล้ว ถ้าเองไม่มีการ์ดเคลียร์นี่เรียบร้อยจะตายนะ <laughs> โดนโถม เอ้ย มีว่ะโถเอ้ยโดนโถมแล้วเราโดนคืน โดนตีคืน ไม่เป็นไรครับ เขาเจ็บนะ เขาเจ็บ อ้าว เราลงใบนี้ได้นี่เล่นเลย แล้วก็ลงใบนี้ครับ ข่มขวัญนะ ข่มขวัญ เราบังคับให้เขาใช้การ์ดเคลียร์ด้วยแหละ เพราะว่าเราจะลง ภูเขาเดินได้ใน turn ถัดไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเขายังไม่มีการ์ดเคลียร์อีกนะ เขาก็จะโดนเราตีรัวๆครับ อาจจะแพ้ไปเลยใน turn เดียว 8 9 10 11 12 ได้ เสีย2ตัวครับ
ท้องถนนไม่ปลอดภัย
เราไม่ตีฮะ เราไว้ก่อน เราจะใช้ตีหน้าศัตรูนะฮะ ถ้าเกิดเขาเคลียร์ไม่ได้ก็ได้ตีหน้าแน่นอน เฮ้ยไม่ได้ว่ะติดโอเวอร์โหดอยู่ด้วยว่ะโถลืม โอ้โห โดนแดกมินเนี่ยนแล้วให้แล้ว โอ้ยไปแล้วว่าตัวจุดไฟเราไปแล้วหนึ่ง สามตัวเดิมได้ไหมโอ้ไม่ได้ นี่แย่แย่แย่ อยู่ที่ดวง <laughs> เป็นการจั่วการ์ดที่อยู่ที่ดวงว่าจะจั่วได้อะไร เขาเหลือการ์ดอยู่28กับโอ้โหว้าวไปแล้ว การ์ดเคลียร์เขาเยอะมากนะครับแบบเยอะแบบโอเวอร์นะหลังจากที่ผ่าน patch ของไททันมานะ patch ของแบทแลนด์มานะพวกการ์ดโยโย่ของเขาเนี่ยมีประโยชน์เนี่ยแบบเนี้ย นะมีประโยชน์มีการ์ดเวทมนต์ก็มีประโยชน์
ข้าไม่ผุพังแตกสลายง่ายๆ
นี่มาสร้างความเสียหาย3แต้ม และเองก็ไปก่อนเลยตัวแรก เฮ้ย โล่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้แข็งแกร่งยิ่งนัก อ่ะมา นี่3แต้มเหลือ3แต้ม อ้าวฮิวได้เลย ปาบเขาให้ แล้วก็ฮิวคืนมา หนึ่ง <laughs> ฮิวคืนมาหนึ่ง โอ้ แย่ว่ะ เขาตีไม่กลัวเลยเนี่ยตีทิ้งเลยตีทิ้ง มา โอ้โห โอ้โห เสียหมัดขึ้นมือมาสักทีสิรู้เรื่องเลยเนี่ย แน่ แน่เก่งเก่ง นี่ยังไงมินเนี่ยนแบงเยอะที่ผายมินเนี่ยนยุยุ ตีฮีโร่ไม่ได้ทีรู้สึกหงุดหงิด เฮ้ยมีคิวเจเดนขึ้นมือมาด้วยว่ะ ใครอะเราเหลือมานาอะไรเราเหลือมานา6เนียนธาตุตัวอื่นของคุณมีพลังโจมตีบวก2 <coughs> เดี๋ยวเราสู้ไม่ได้ ครั้งนี้เองชนะไปครั้งนี้ชนะไป เรายังขาดการ์ดเคลียร์ minion นะครับแบบมหาศาลอยู่ถ้าเกิดเรามีไอตัวลาวาปะทุเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่หมูตู้เลยครับเพราะเราก็สับไอการ์ดที่สร้างความเสียหายแบบวงกว้างเข้าไปใน deck อยู่แล้วไง แต่ได้เล่นอยู่นะได้จั่วอยู่นะได้สร้างความเสียหายอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่า เราไม่มีการ์ดที่ใช้อัปเกรดดาวเคราะห์น้อยนะซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะได้เราต้องไปเปิดซองการ์ดสุ่มซึ่งมีโอกาสที่จะได้อยู่ที่ 5% เต็ม100นะครับในการที่จะได้การ์ดระดับสีม่วงนะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะได้เม็ดสีฟ้าครับสีฟ้าอยู่ที่ 50% นะฮะแล้วก็สี ขาวแบบนี้ก็อยู่ที่ 50% นะตัวนี้จะได้น้อยหน่อยครับมันจะมีโอกาสน้อยมากที่จะเปิดได้สักซองหนึ่งนะ แล้ว legend ก็มีโอกาสอยู่ที่ 0.001% ที่จะเปิดได้ legend ในซองการ์ด1ซองการ์ดนะ โอเคชาแมนเมื่อกี้นะชาแมน สำหรับ ของผมนี่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เล่นแบบเก่งๆนะ deck มันขาดการ์ดอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ให้ดูนะว่า มันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นี่ เรายังขาดใบนี้อยู่นะครับนี่ใช่ การ์ดที่ใช้อัปเกรดนั่นเองนะ ใบนี้เลยนะครับใช้อัปเกรดดาวเคราะห์น้อยนะซึ่งสร้างความเสียหายเพิ่ม1แต้มนี่ก็คือ มันก็จะถ้าเล่นใบหนึ่งก็จะเป็น3ใช่ไหม4แต้มป่ะเราสามารถที่จะสร้างไอ เราสามารถที่ทำให้การ์ดดาวเคราะห์น้อยละของเราอะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น4แต้มได้นะครับ ไอความสามารถที่มันเขียนว่า ในเกมนี้อ่ะ <laughs> ไอที่การ์ดอะไรก็ตามที่มันเขียนว่าในเกมนี้ความสามารถดีพวกลด มานาลงในเกมนี้1มานาหรือว่าเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นในเกมนี้อะไรเงี้ยแบบการ์ดอย่างนี้เก่งนะครับควรจะเก็บไว้นะควรจะ craft เก็บไว้ นี่ก็ดีแต่ว่ามันทำลาย minion เยอะไปหน่อย เสียดายตรงที่ชาแมนไม่มียานอวกาศครับจะเป็นพวก minion วิญญาณธาตุซะส่วนใหญ่แต่ก็ได้เล่นอยู่ครับถ้าเกิดพวกคุณอยากจะเล่นยานอวกาศก็สามารถที่จะไปที่นี่ได้ครับเป็นกลางนะ มันมีการ์ดนี่นะยานอวกาศมีเหมือนกันนี่ชิ้นส่วน เราสามารถที่จะยัดเข้าไปเล่นได้ครับสำหรับ deck ใดที่ ไม่มียานอวกาศนะครับมีชาแมนพีทแล้วก็พาราดินนะครับ3 deck นี้นะครับไม่มี ยานอวกาศครับ โอ้ลืมบอกไปนะสำหรับใครที่จะเล่น การ์ดของ deck Paladin นะเราจะโดนจำกัดให้เล่นได้เฉพาะ ไรบัมใน patch นี้นะ เพราะว่า patch เก่าเอาแลนเนี่ยมันไม่ได้ถูกจัดไว้ในสำหรับมาตรฐานนะครับ ไม่สามารถที่จะมาเล่นได้นะ เพราะนั้น legend ที่จะ craft ก็คือใบเนี้ย อาจจะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ เพราะว่ามันเขียนว่าสิ่งสุดท้ายคือสุ่มรับไรบัมทั้ง3ที่แตกต่างกันนะจากต่างมิติคือเราอาจจะใช้ได้แค่หนเดียวนะครับ คือถ้าเกิดเรามา craft มาเล่นอ่ะมันจะใช้ได้แค่หนเดียว คือพอมันตายแล้วเราได้3ใบนี้มาขึ้นมือก็จริง แต่มันก็ได้เล่นแค่อย่างละใบแบบหนเดียวครับ คือถ้าเกิดว่าเราไปเล่นโหมดอิสระก็จะคุ้มกว่านั่นเองนะฮะ ซึ่งขอแนะนำในการจัด deck ว่าไปทางพวกดาไนท์ดีกว่านะครับนี่ แล้วก็สร้างยานอวกาศครับ ไม่ต้องไปทางไรบัมมากนะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันได้รับเอฟเฟกต์พิเศษก็จริง แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับ patch นี้นะครับ คุณต้องมีการ์ดพวกนี้เนี่ยต้องมีไรบัมแห่ง แสงศักดิ์สิทธิ์ต้องมีไรบัมแห่งศรัทธาเนี่ย ต้องมี คือไง คือเอามาลดค่าไล่เพื่อที่จะเล่น2ใบเนี่ย นี่ใบนี้ แล้วก็ใบเนี้ย มีใบนี้ใบหนึ่งด้วยนี่ ไว้จั่ว minion แล้วก็ buff minion นะ เรายังมีเจ้าชายเน็กซัสซาฟาด้วยนะจากเป็นการที่จะมาใช้เล่นได้ด้วยนะครับ แล้วแต่จินตนาการของผู้เล่นนะฮะว่าจะ จัดการ์ดแบบไหนนะครับ แต่ว่าส่วนตัวคือไม่แนะนำให้ เอามาเล่นถ้าเกิดการ์ดยังไม่พอนะ เหมือนที่ผมเล่นชาแมนเมื่อกี้เนี่ยผมยังขาดการ์ดบางส่วนอยู่ครับทำให้แบบว่า เหมือนจะดีนะ ต้นเกมเหมือนจะดี แต่ พอมันจั่วการ์ดขึ้นมาได้ปุ๊บแล้วความเสียหายมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นมันก็นั่นแหละครับ น่าเสียดายมาก <coughs> โอ้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิญญาณธาตุตัวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ พอๆกับตัวจุดไฟใน patch เก่าๆที่ผมได้ทำไว้เลยนะ ตัวนั้นก็เจ๋งนะ ตัวนั้นดีมากๆเลยแล้วก็ ผมยังใช้ใน patch นี้ได้อยู่นะ ยังใช้ได้ แล้วก็เสียไปใบนึงด้วยตอนนี้ <laughs> โดน minion เขากินไปนะโอ้โหเสียดายมาก มันเป็นการ์ดธรรมดาที่ความสามารถโกงสุดๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เพราะว่า ยังไม่รู้จะทำคลิปอะไรต่อนะครับ วันนี้ก็เวลาสมควรแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ